สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีเหตุการณ์ขับรถจักรยานยนต์ ผิดคันมาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะครับ เกิดขึ้นอีกแล้วครับรถสองคันนี้ครับยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันรุ่นเดียวกันครับแล้วก็กุญแจก็ไขด้วยกันได้อีกครับต่างกันตรงทะเบียนนั่นแหละครับ ขวามือเป็นรถของน้องผู้หญิงครับที่พี่ผู้ชายเสื้อดำขับออกไปครับส่วนซ้ายมือน่ะเป็นของพี่ผู้ชายครับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ พี่ผู้ชายคนนี้ครับเพื่อนยืมรถไปแล้วก็ ไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็หมอบอกให้นอนรักษาตัวก็โทรหาแกบอกว่าให้ไปเอารถคืนครับจอดไว้ที่หน้าโรงพยาบาลครับแกก็ไปเอาครับปรากฏว่าไปเอาของผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนี้ครับซึ่งจอดไว้ที่หน้าโรงพยาบาลเหมือนกันครับ ยุ่งเลยครับทีนี้ครับน้องผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจครับเข้าแจ้งความสุดท้ายตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ก็สืบสวนแกะรอยก็ตามคืนมาได้ครับ เป็นการเข้าใจผิดกันจริงๆครับนี่ครับ เหมือนจริงๆแล้วก็ที่สำคัญกุญแจเสียบได้ครับไปฟังเสียงน้องผู้หญิงกับพี่ผู้ชายคนนี้ครับ
ลงไปอะครับเราดีใจไหมครับที่ได้รถคืน
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็กังวลมากไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะเครียดมากค่ะ
ครับ
พอมาเจอว่าได้ของคืนก็โอเคค่ะ
เราคิดไหมว่าจะมีการสลับรถกันแบบนี้ครับ
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าคือก่อนหน้านี้หนูก็ มีความรู้สึกมีเซนส์นะคะว่าแบบมีคนจ้องอยู่กับรถเนี้ยค่ะ เพราะว่ารถเวฟแบบเนี้ยค่ะเขาเป็น พวกวัยรุ่น
ที่ต้องการ
ใช่ค่ะที่ต้องการมาก ก็เลยกังวลมากเลยค่ะเมื่อวานก็
ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่เราไปเอารถตั้งแต่เริ่มแรกครับมันเป็นยังไงครับ
คือมันเกิดจากความสับเร่าด้วยครับ คือ รถมันสีเหมือนกันแต่ว่า มันพอดีรถไม่ใช่ของรถเองครับรถของเถ้าแก่
ครับ
พอดีกุญแจมันก็ลง แทงลงพอดีเลยครับ
ครับ
มันก็เลยเกิดเหตุที่เนี่ยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับทีหลังก็
แล้ว
ดูป้ายทะเบียนดูอะไรให้ดีก่อนครับเดี๋ยวก็ ไม่อยากถ้าไม่อยากมีปัญหาเหมือนผมครับ
ครับ
<laughs> ก็ขอขอบคุณน้องเหมือนกันครับ
พี่
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษพ่อด้วยครับ
ครับพี่
นี่ครับแม่ครับพี่บ่าวครับเกือบซวยแล้วครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยนะครับประเภทที่รถยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันแล้วก็กุญแจแทงกันได้นะครับไปจอดใกล้ๆกันนะครับครับของคนอื่นไปเนี่ยมีบ่อยครับระวังกันด้วยนะครับ